สวัสดีแบบเสียงทองให้มามี่ฟังหน่อยลูก
ค่ะแม่
สวัสดีค่ะแบบเสียงทองหน่อย
เสียงสองเหรอคะ
เสียงสองเสียงทองเห็นไหม
สวัสดีค่ะชิเต้า
ตาตาเลยตาตาคนแก่
ทำอะไรกันอยู่หรอ ขายขำค่ะขายขำ
เฮ้ยอันนี้ก็เล่นได้นะ
อ่า
สวัสดีจ้าค่ะจ้าคุณลุงจ้าคุณป้าเออเล่นได้นะเล่นได้นะ
ไอ
ได้ค่ะแม่
เออเล่นได้เออจัดไปเลยลูกคืนนี้จัดไปเลยค่ะ ทุกคนพี่ เก็บแดะมันไม่ใช่ได้ว่า
อืม ได้ได้คืนนั่งอัวนี่แบบวาดมาหนูก็เลยตอนซ้อมแม่เห็นหนูเล่นบ่
โบยบินบอก ถ้าเป็นนางฟ้าบอก
เห็นหนูเล่น
ไม่แต่นี่แต่ว่านี่ว่าถ้าขึ้นมันจะดูแบบ
เราจะบิน
มันไปบ่เข่านี่แหละตอนที่หนูเล่าให้ฟังมันแบบนี้แหละ
มันเยอะเหมือนโบยบินเหมือนยูกิพูดเออจึ้งเนาะ
อยากอยู่พี่น้อง
หนูน่ะถาม
ใช่ค่ะมันจึ้งมากแล้วแบบ
ถ้าลูกข่อยย่านพิษ
อยู่ระเบียบแมนแต่ฉันว่าไต้ลงฉันยานฉันก็
มันจึ้งเหรอคะ
จึ้งค่ะ
ถอยไปแบบนี้ เพราะว่าพอ
จึ้งมาก
ต้อง
ฉันขึ้น
โอเค
เอาบันไดเลยค่ะเพราะ
พอฉันขึ้นมาใส่สะโพกใช่ไหมมัน
โอ
โอ
เลยไม่
เค
เค
เจ็บมันเป็นคือเหมือน
ค่ะ
อย่าขึ้นสลิงอีกเหรอ
แมน
ใช่ เพราะตุ่มมันขึ้นกับนางเขาเต้นเซ้ยมวน
ก็ตึงไปเลยสิคะ มันตึงแล้วก็รัดเนาะ
พี่นิวแต่ตอนเวทีใหญ่น่ะหนูขึ้นสูงกว่าหลังคาบ้านพี่นกอีกนะ
ก็เราจะว่าซ้ำสุด
ตอนแรกหนูขึ้นไปโต๊ะใหญ่เก็บเงียวหยอด
แรงมาก
พี่บอก
ขายของแล้วก็ไปเอาไส้กรอกมาขายให้เด็กน้อยอีก
มาแบบภาษาบ้านๆพี่น้องตกใจจนสิเงี่ยวหยอดสลูกข่อยว่า
ป้าพี่โบคุณหน่อยครับ เอาขึ้นไหลเข้ามาหน่อยไหม
อันนี้เสียงทอง มาเองใช่ไหมเมื่อกี้
มันเป็นศิษย์อาจารย์ค่ะ แบบว่าอาจารย์นกพงศกร
กำเงินไว้หยังนั่นฮะกำเงินไว้หยัง
ศิษย์อ่า กำกำเงินไว้รอรอเซเว
เซเว่น
เราสรุป
ศิษย์อัน
เสียงทองนี้ได้มาจากที่ใด
ศิษย์เอกอาจารย์พงศกร แสนปากดีโอ้นามสกุลเต็มพร้อมเลยเอิ้นชื่อเต็มคักซะ สำนักสำนักเสียงไหลเรคคอร์ด
เอ้า มันเข้าออกจาก
พร้อมกันหรือยัง
มาเลย ให้แม่เฮ็ดเลนไลน์อันอายว่าลาตัวจะเฮ็ดเลนไลน์มันสิเป็นคืออายเด้อตะกี้อายก็เฮ็ดเลนไลน์คือกันว่าซั่นแม่
เสียงทองเห็นบ่
เดี๋ยวนี้เป็นอีหลีแม่
เป็นอีหลี
ร้องอัน
ดุกิ
แชมพู
ไม่เอาเสียงทองสิคะ
แก้หัวหลก
เอาเสียงทองด้วยก็ได้
ใช่แล้ว ผมจะไม่หลก ผมจะดกดำแล้วก็
ผมไม่ไม่หลกคืออะไร
แล้วก็จะไม่เป็น
แล้วโทรตามมา เออดีแล้ว
โอ้ยใหญ่ ใช้แล้ว ผมจะไม่หลกอีกต่อไป ผมจะดกดำแล้วก็จะไม่เป็นแฮงอีโมดอีกต่อไป ใช้สิแม่
กลุ่มกัลยาณมิตรเขาดูดูขออีแหวน วิษณุป่ะ
หัวค่ะ
เออเคยเมียน้ำลูกข่อยพี่น้อง
ไปดอก
ใช่สิแม่
มาแกงหมูอยู่หัน
บายบายก่อนสิ